นี่ครับเป็นเหรียญชนะมารหรือที่ลูกศิษย์สายหลวงพ่อเพี้ยนเรียกว่าเหรียญพินัยกรรม หลวงพ่อเพี้ยนอคัตโมวัดเกริ่นกฐิน เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับจำนวนสร้างไม่มากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel ผมสอนอพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญชนะมารหรือที่เรียกกันว่าเหรียญพินัยกรรมของหลวงพ่อเพี้ยนอคัตโม วัดเกริ่นกฐิน ซึ่งเป็นเหรียญที่หลวงพ่อปลูกเสกนานมากนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญอายุวัฒนมงคล แปดสิบเก้า ปีนะครับซึ่งวาระที่ปลูกเสกก็เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ และเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็อยู่ในห้องปลูกเสกตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับ แล้วหลังจากนั้นหลวงพ่อละสังขารปี หกสิบ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ปี หกสิบ หลังจากนั้นทางเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็นำเหรียญรุ่นนี้ออกมาให้บูชากันนะครับเพื่อนำปัจจัยมาร่วมทำบุญที่วัดเกริ่นกฐินนะครับ เป็นเหรียญที่จำนวนสร้างไม่มากนะครับ ข้อมูลจากวัดมาก็หลักหมื่นนะครับ มาดูกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์แบบไหน นี่ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เหลืองเหมือนเนื้อทองคำเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นะที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นโค้ดที่ตอกเป็นพอพานนะครับ และดาวกระจายรอบเลยครับ ล้อมรอบนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นนี่นะครับ เป็นวอถอนะครับ ก็คือวัดเกริ่นกฐินนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองไปหน้าเหรียญจะอยู่ซ้ายมือ ขวามือจะเป็นพอพานดาวกระจายนะครับ ที่ทางวัดและลูกศิษย์สายหลวงพ่อเพี้ยนจะเรียกว่าเหรียญพินัยกรรมนี่นะครับ เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ด้านหลังก็จะแกะเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วจะมีแกะคำว่าชนะมารนะครับ นี่นะ อายุวัฒนมงคล แปดสิบเก้า ปีนะครับ วัดเกริ่นกฐินลพบุรี นี่นะครับ นี่นะห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับนี่นะครับวาระที่ ทำพิธีนะครับ นะแล้วผมก็อยู่ในพิธีนี้ด้วยนะครับแล้วเหรียญนี้ก็อยู่ในห้องปลุกเสกตั้งแต่นั้นมานะครับ หลังจากเสร็จพิธีนะทางวัดก็ให้เปิดให้บูชา ก็มีเนื้อทองคำที่จองไว้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับ ก็จะใช้วิธีการจับฉลากนะครับ เนื้อเงินก็จะมีการจองไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็จะมีเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับรุ่นนี้แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับนี่นะรุ่นนี้นะ ตอนนี้นะครับ ถ้าสวยๆนะครับรุ่นนี้นะครับก็ข้ามหลักพันแล้วนะครับตอนที่ออกจากวัดตอนนั้นนะครับทางวัดให้บูชาสามร้อยบาทนะครับ เมื่อ ปลายปีหกสิบนะครับ ตอนนี้ก็ วันที่ทำคลิปวันนี้วันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ราคา บูชากันตอนนี้ก็ข้ามหลักพันแล้วนะครับสวยๆก็มีถึงทะลุพันห้านะครับ บางเหรียญนะครับจะมีขีดอยู่นี้นะครับเป็นสองขีดนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ก็มีนะครับเห็นลางๆอยู่นะครับเพราะว่าเขาไปทำกระไหล่เป็นนี้นะครับ นี่นะฮะ บางเหรียญก็จะเรียบนะครับนี่นะจะมีบล็อกผิวเรียบกับ สองขีดตรงนี้นะครับถ้าเป็นสองขีดก็จะแพง ไปอีก หลายร้อยบาทนะครับเพราะจำนวนน้อยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเนื้อนี้ก็มีรายการประกวดแล้วนะครับ นะของโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนงานประกวดทั่วไปนะครับ เหลืองอลามเลยนะครับเหมือนทองคำเลยนะครับนี่นะครับ พระราคาบูชาไม่แพงนะครับแต่พุทธคุณนะฮะ มากมายนะครับนี่นี่ครับตัวตัดจบง่ายนะครับนี่เห็นชัดเลยนะครับนะ จบง่ายนะครับรอยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับออกแบบได้สวยงามนะแกะ ลวดลายพุทธศิลป์สวยงามนะฮะเปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณนะครับซึ่งหลวง อยู่ในห้องปลุกเสกนานมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับตอนนี้นะครับไม่ค่อยเห็นนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่เก็บไว้บูชาก็ไม่ค่อยเอาออกมาให้เห็นนะครับ ที่ผมมีก็มีไม่ถึงห้าสิบเหรียญแล้วครับตอนนี้นะ ที่เก็บไว้สะสมไว้นะครับ เพราะว่าชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ารุ่นนี้แกะได้สวยงามนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ตรงกับผมด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามในเพจ เฟซบุ๊กสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี ท่านจะเห็นฮะที่มีข่าวรถคว่ำนะครับที่ผมไปรถคว่ำนะฮะก็มีรุ่นนี้ติดกายด้วยนะครับ ก็หลายๆท่านนะลูกศิษย์ที่บูชารุ่นนี้นะครับก็จะมีประสบการณ์หลายๆด้านนะครับนี่นะครับบางท่านก็บูชาแล้ว ทำกิจการค้าขายก็ดีขึ้นนะครับบางท่านก็ บูชาแล้ว ติดกายไปไปทำงานเจ้านุงเจ้านายนะครับหรือผู้ใต้บังคับบัญชาก็ ให้ความเคารพนะนี่ ให้ความรักนี่ เป็น พุทธศิลป์ที่สวยนะครับ แกะออกมานะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะฮะ นะ ครุฑก็ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าพญาครุฑก็มีอำนาจบารมีอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ คือเหรียญเดียวนี่มีพุทธคุณครบเลยนะครับนะซึ่งหลวงพ่อตั้งใจเสกไว้ให้ลูกศิษย์ไว้บูชานะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับดูให้ดีนะครับ จะมีจุดตรงนี้นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ตรงนี้ฮะเป็นหลุมบุ๋มเข้าไปนะครับนะดูให้ดีนะครับ มันจะมีจุดนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูนะครับ นี่คือจุดจุดที่ว่าต้องมีนะครับ ทุกเหรียญต้องมีนะครับ มีจุดตรงนี้นะครับ ความลึกก็อยู่ ไม่มากนะครับเนี่ย แล้วก็ จุด ที่ต้องสังเกตคือตรงนี้นะครับ ด้านขวามือจะเป็นพอพานดาวกระจายนะครับ ด้านซ้ายมือเป็น วอถอนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพินัยกรรมนะครับ หรือเหรียญชนะมารหลวงพ่อเพี้ยนอคัตโมวัดเกินกฐิน ซึ่งเป็นเหรียญที่มี เอกลักษณ์ เฉพาะ เลยนะครับว่ารุ่นนี้จะต้องมีต้องดูตรงไหนบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกินกฐินนะฮะจะเป็นพวกวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง นะครับ ต่างๆมากมายนะครับที่ลงไปแล้วก็ สามร้อย กว่าคลิปแล้วนะครับ แล้วก็มีพิธีกรรมอื่นๆ พระเกจิอื่นๆฮะสามารถเข้ามาชมได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ